น้อมกราบนมัสการท่านสมณะด้วยความเคารพค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพค่ะกราบคารวะครูทุกท่านด้วยความเคารพค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะวันนี้เอขอกราบมาส่งเหรียญค่ะในเรื่องของศีลยอมได้เหรียญทองค่ะเอมีสภาวะเมื่อวานค่ะ เมื่อวานในขณะที่แม่กำลังทำอาหารนะคะแล้วก็เห็นแม่มีความรู้สึกว่าแม่หงุดหงิดแล้วก็อารมณ์เสียเอทำอะไรก็คือผิดรู้สึกว่าเฮ้ยแม่พาลน่ะแต่มันรู้ค่ะว่าแม่พาลว่าแม่หงุดหงิดแต่มันก็นิ่งค่ะไม่ว่าแม่จะว่าอะไรมาหรืออะไรก็ตามเอก็นิ่งค่ะแต่ก็ตอบท่านแล้วก็ช่วยท่านทำงานแม่เป็นอยู่ประมาณครึ่งวันนะคะพอค่ำมาแล้วแม่ก็มาคุยแม่บอกว่าเออนะตกลงแกงอ่ะมันอย่างนั้นอย่างนี้นะคือมันเผ็ดตอนแรกแม่ก็บอกว่าเป็นความผิดว่าเราอะไม่บอกท่านว่าพริกแกงนี้มันเผ็ดก็มันผิดจริงค่ะเราไม่ได้บอกท่านเพราะว่าเราเคยชินในการกินแต่แม่อะไม่ได้กินอาหารรสจัดแม่ไม่ได้กินพริกมานานหลายปีแล้วค่ะเพราะว่าท่านกินแล้วท่านจะมีปัญหาเรื่องช่องท้องพอท่านมากินแล้วท่านบอกว่ามันเผ็ดมากแล้วท่านก็พานโกรธแต่เอ๋ก็มีความรู้สึกว่าเอ๋เฉยแล้วก็เอ๋นิ่งอะค่ะแล้วก็พอค่ำมาแล้วท่านก็บอกว่าเออทำอันนี้ให้แม่หน่อยนะแยกผักออกจากน้ำแกงแล้วก็เอาไปต้มใหม่ให้น้ำเผ็ดออกเอว่าได้ค่ะแล้วมาก็เลยสำนึกได้ว่าอ๋อแม่หงุดหงิดก็เหมือนเรานั่นแหละเราหงุดหงิดแต่เรายังเบรกตัวเราไม่ได้ เรายังเที่ยวอาละวาดแม่ก็เป็นเหมือนเรานี่ก็คือตัวเราก็เห็นว่าเออแม่เหนื่อยนี่เองเพราะว่าความด้วยวัยของแม่87แล้วแม่ก็ต้องเหนื่อยแม่ทำอะไรแม่อยากทำอาหารไปวัดเองแม่ก็เลยเหนื่อยถึงแม้เราจะช่วยแต่ก็ช่วยได้ในไม่ได้เต็มร้อยอะค่ะช่วยในสิ่งที่ท่านอยากให้ช่วย ก็เลยเข้าใจแม่ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อวานในเรื่องของศีลยอมเอถึงให้เหรียญทองค่ะครูรู้มีประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ให้เหรียญทองตัวเองตกลงใครพานนะ
ตกลงจริงๆแล้วตัวเองนี่แหละค่ะที่ผ่านนะคะไม่ใช่แม่ค่ะ
ตกลงเราเป็นคนพาลนะคะ โอ้ขอโจทย์ของพี่จ๊ะเอ๋นี่ก็ยังกับแม่เป็นหลักเลยนะ
ค่ะ
กับแม่เป็นหลักดีขึ้นเยอะยังเอาตั้งแต่เข้าโรงเรียน
ดีขึ้นค่ะทั้ง
ของหนูมานี่ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
คุณรู้
เรื่องแม่กับพ่อเนี่ย
ตั้งแต่ปี64อะค่ะมันเพิ่งจะดีขึ้นนะคะทั้งแม่และก็พ่อค่ะแต่ก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะคุณรู้
ดีขึ้นให้คะแนนตัวเองประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วจากที่แย่ๆ 100%นะ
ตอนนี้ได้ ตอนนี้เอว่าน่าจะ90แล้วค่ะคุณรู้
โอ้โหให้ไป90เลยเหรอ
ค่ะ
ให้เยอะไปหรือเปล่าเข้าข้างตัวเองไหม
อ่ะลดลงมา ลดลงมาลดลงมาคุณรู้70พอค่ะ
แหมให้ซะเป็นอรหันต์เลย90มันอรหันต์แล้วนะ
เดี๋ยวมัน ค่ะ ค่ะ
อรหันต์อะไร90นี่นะตัดขีดอรหันต์แล้วนะอรหันต์เลื่อนเข้ากับแม่แล้วนั่นน่ะแม่
อ๋อเหรอคะ ยังไม่ถึงค่ะครูรู้ประมาณตนผิดค่ะ
เดี๋ยวเข้าข้างตัวเองไปนะคะยังจัดการแม่ไม่หลุดแล้วใช่ไหมหลุดไหมตอนนี้หรืออยู่แต่ในความคิด
ค่ะ มีหลุดบ้างค่ะครูรู้แต่ก็รู้ตัวเร็วค่ะพอหลุดปุ๊บก็คือรู้ตัวค่ะ
นี่ก้าวหน้านะคะนี่คือความเจริญนะคะนี่คือความเจริญเจริญกว่านี้ดีดีกว่านี้มีอีกเดินหน้าไปต่อทำแต่เรื่องนี้แหละถ้าเรื่องนี้ไปไม่ได้ไปเรื่องอื่นต่อไม่ได้นะคะทุกคนใครที่มีพ่อกับแม่อยู่นะถ้ายังรบราวาศอกกับท่านอยู่นะคะถ้ายังเถียงคำไม่ตกฟากหรือหาเรื่องแต่ท่านกัดท่านไม่หยุดไม่ต้องทำเรื่องอื่นค่ะ เริ่มต้นด้วยเรื่องนี้แหละนะคะเป็นผู้อ่อนโยนกับพ่อแม่เป็นผู้ไม่โต้วาทีกับท่านให้มากนะคะเป็นผู้ยอมท่านดูแลท่านนะคะดูซิความสามารถ ชีวิตเราเนี่ยเราจะทำได้ไหม นะคะเนี่ยฝึกโจทย์นี้ฝึกโจทย์กตัญญูรู้คุณนะถ้าเราผ่านโจทย์กตัญญูรู้คุณไม่ได้ไม่ต้องก้าวไปโจทย์อื่นหรอกนะคะมันเคยได้ยินไหมล่ะ ที่ ทำดีกับพ่อแม่ทำอะไรมันก็ขึ้นอ่ะ และทำไม่ดีกับพ่อแม่ทำอะไรมันก็เสื่อมอ่ะเคยได้ยินไหมแต่เขาใช้สุภาษิตว่าอะไรแล้วนะเขาใช้ว่าอะไรแล้วอ่ะ
เคยได้ยินค่ะ ไม่
เคยได้ยินไหมทุกคน
จำไม่ได้ เคยได้ยินค่ะครูรู้มันเป็นจริงนะคะครูรู้
ก็มันจริงนะคะพ่อแม่นี่ขนาดพ่อแม่นี่คลอดเรามา โหยกว่าจะอุ้มท้องนะคะกว่าจะเลี้ยงเรามานะตอนคลอดกว่าจะเลี้ยงกว่าจะป้อนคือทุ่มทุนทั้งชีวิตเลยยอมแลกชีวิตเลยนะคะเนี่ยตอนเกิดอีกเห็นไหมผ่าท้องคลอดหรือว่าคลอดเองอ่ะคือยอมตายเลยนั่นน่ะยอมตายเลยนะ ตอนคลอดกิ๊บก็ไม่เคยมีลูกหรอกชาตินี้ตอนคลอดน่ะเห็นไหมยอมตายเลยนะถ้าเด็กคลอดไม่ได้ก็คือเสี่ยงตายเลยนั่นน่ะยอมผู้ที่ให้ชีวิตเราได้ขนาดนี้และเลี้ยงเรามาขนาดนี้เนี่ยเรายังกตัญญูรู้คุณและอ่อนโยนกับท่านไม่ได้ต้องพูดถึงคนอื่นไหมคนอื่นที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่ได้อะไรกันมากเนี่ยต้องพูดถึงไหม
ไม่ต้องเลยค่ะครูรู้
ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเลยว่ามันจะไปยอมหรือไปอ่อนโยนกับเขาได้ไหมขนาดพ่อกับแม่ยังทำไม่ได้กับคนอื่นถ้าพ่อกับแม่คุณยังทำความอ่อนโยนและยอมท่านไม่ได้กับคนอื่นนะดูเหมือนคุณยอมแต่มันเป็นเพียงมารยาทรู้ไหมรู้จักไหมยอมนั่นแหละดูดีใช่กับคนอื่นแต่มันเป็นเพียงมารยาทสังคมที่คุณสร้างขึ้นนะที่คุณมารยาทเฉยๆหรอกมันไม่ใช่ความจริงงงไหมเนี่ย
ไม่งงค่ะครูรู้เข้าใจค่ะเพราะว่าผ่านจุดตรงนั้นมาค่ะ
เป็นแล้วเป็นอยู่เอ๊ะเป็นอยู่ไหมปะ
ไม่เป็นค่ะครูรู้ดีขึ้นค่ะ
ไปว่าเขาเป็นอยู่ เลิกเป็นอยู่นี่เลิกจะเป็นอยู่แล้วนะ เป็นต่อนี้เราจะไม่เป็นแล้วนะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะขนาดกับพ่อแม่ ยังทะเลาะยังหาเรื่องยังดูถูกดูหมิ่นยังไม่เคารพยังไม่อ่อนโยนกับท่านไม่ต้องพูดถึงกับคนอื่นนะมันทำไม่ได้หรอกนะเพราะคนอื่นนะไม่ได้ทุ่มเทอะไรกับเรามากมายพ่อแม่นี่ทั้งชีวิตเลยนะที่ท่านเสียสละเพื่อเรา ไหนจะหาเงินอีกโอ้ หาเงินก็ไม่ได้หาง่ายนะส่งเสียให้หาข้าวหาน้ำซื้อของให้กินซื้อเสื้อผ้า มาส่งเรียนอีกโอ้ยเนี่ย กิ๊บคิดแบบนี้แหละกิ๊บถึงไม่เอาเว้ยเฮ้ยมันเรา ไม่เอาลูกไม่ใช่อะไรหรอกเราไม่มีความสามารถตอนนั้นมีแฟนอยู่ปี2ปี3ปีได้มั้ง แต่มันมีความคิดเข้ามาไงว่าถ้าให้เราต้องเลี้ยงเด็กคนหนึ่งเนี่ยนะตายแล้วเราทำไม่ได้นะคะเราต้องหาเงินหาทองเราต้องอดทนเราต้องทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มทุนเราทำไม่ได้นะเราไม่สามารถเราไม่เก่งขนาดนั้นเราทำไม่ได้ดังนั้นเราเลยลาออกจากผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ลาออกครองโสดซะเลยเราไม่มีความสามารถมากพอที่จะไปเลี้ยงเด็กคนหนึ่งทั้งชีวิตอ่ะนะคะเด็กคนหนึ่งทั้งชีวิตเลยนะไม่ได้ง่ายนะถามดูดิแต่ละแล้วได้มาแล้วมันก็เอาไปที่อื่นไม่ได้ด้วยนะมันต้องอยู่กับเราทั้งชีวิตอ่ะโตแล้วก็ทิ้งไม่ได้ถูกไหมยิ่งโตนี่แหละยิ่งดื้อยิ่งดื้อไหมยิ่งโตนี่แหละยิ่งรู้เยอะไหม
ค่ะ รู้เยอะค่ะ
ยิ่งโตนี่แหละหัวไอ้เรืองมาไหมทีนี้
หวยเรืองมาเลยค่ะ
<laughs> นั่นแหละนะคะดังนั้นเนี่ยเรากิฟมีจิตอย่างนี้ไง โอ้โหแล้วถ้าเกิดได้สามีแล้วสามีดันทิ้งเราหรือสามีดันตายเป็น single mom อีกตายแล้วไม่ไหวไม่ไหวเว้ยนะคะเราปฏิจจสมุปบาทไปถึงนั่นเลยนะโอ้เป็น single mom อีกตายชิบหายแล้วกู single mom คือเลี้ยงเอง สามีไม่มีตายตายอย่างเดียวดังนั้นลาออกดีกว่าพอกันทีลาออกลาแล้วลาลับไม่กลับไปแล้วก็ขอลาออกทุกภพทุกชาติไปไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์นะคะดังนั้นขอเป็นโสดนะมัน มีตรงนี้คิดขึ้นมานะตั้งตอนนั้นยังไม่ได้มาลดกิเลสนะไม่รู้เรื่องโลกอายุ20กว่าปีนะคะยังไม่ได้มาเจอแบบนี้แต่มันมีปฏิจจสมุปบาทที่คุ้มครองในจิตวิญญาณอะเพราะเหตุนี้จึงเป็นเหตุนี้เพราะเหตุนี้จึงเป็นเหตุนี้เหตุนี้เหตุนี้โอ้เราไม่ไหวว่ะนะคะเราจึงไม่เอาอ่ะเนี่ย มันคือความเสียสละของผู้เป็นพ่อกับแม่นะมันคือความเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากนะคะในการให้กำเนิดชีวิตหนึ่งชีวิตขึ้นมาและถนอมและเลี้ยงดูมาทั้งชีวิตมันยิ่งใหญ่มันพระคุณนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักหาอะไรเปรียบเปยไม่ได้เลยแล้วเราเป็นลูกนะคะด้วยสิ่งนี้แหละมันคิดอย่างนี้ด้วยสิ่งนี้เราจึงกตัญญูรู้คุณพ่อแม่เราจึงไม่ทำไอ้ไม่ทำอะไรไม่ทะเลาะกับท่านไม่เถียงท่าน เราจึงไม่มี moment ที่ว่าไปโต้วาทีกับแม่หรือพ่อเราไม่มี moment นั้นเพราะเรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากกับความเสียสละของพ่อแม่เรารู้สึกว่าเราต้องกตัญญูรู้คุณให้เต็มที่ไอ้ moment เนี่ยไปทะเลาะไปกัดไปจับผิดไปนั่นไปนี่เราไม่ทำนะคะมันไม่มีความคิดนั้นมันมีแต่ความคิดว่าจะต้องกตัญญูรู้คุณตอบแทนพระคุณท่านเต็มที่จนถึงบั้นปลายชีวิตนะคะ ยิ่งเรามาเรียนลดกิเลสเรายิ่งต้องกตัญญูรู้คุณมากขึ้นเราไม่ได้กตัญญูรู้คุณแค่เลี้ยงร่างกายท่านนะตอนท่านมีชีวิตน่ะเรากตัญญูรู้คุณไปถึงโยนลูกชิ่งให้ท่านได้รับธรรมะให้ท่านได้ฝึกลดกิเลสที่แท้จริงไปกับเรา นะคะนี่คือสิ่งที่เรากตัญญูให้พ่อกับแม่โดยเฉพาะแม่พ่อตายก่อนแล้วดังนั้นเรา ยังน้องใหม่ในการลดกิเลสอยู่กิฟขวัญพัฒนาจิตวิญญาณไม่ทันพ่อนะคะเราเพิ่งเริ่มต้นพัฒนาอัตตาเยอะอยู่นะแต่กับรุ่นแม่เนี่ยเราทันเราพัฒนาจิตวิญญาณขึ้นมาแล้วดังนั้นแม่จึงค่อยๆได้รับสิ่งที่เราโยนลูกชิ่งให้กับพ่อแม่อย่างนี้จะไปสอนเปล่าๆไม่ได้นะไม่ใช่ฐานะแต่เราเอาความเป็นลูกขยันโยนลูกชิ่งให้ท่านได้ฟังธรรมะเรียนรู้กัน เสียสละแบ่งปันเพื่อที่จะเติมพุทธะเข้าไปในจิตวิญญาณของท่านก่อนที่ท่านจะตายจากไปนะคะนี่คือความกตัญญูที่เราทำให้ ดังนั้นเราจึงไม่มีโมเมนต์เที่ยวไปกัดนะไม่มี นะอย่าว่าแต่กัดเลยจะช่วยเต็มที่ว่างั้นเถอะ จะช่วยเต็มที่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ช่วยได้สำเร็จดีทีเดียวนะคะ จนบั้นปลายชีวิตแม่ต้องขอเลยขอฟังธรรมะ ที่กิฟเปิดหน่อยปกติไม่เคยขอมีแต่ให้ปิดเปิดอะไรอันเก่าอยู่นั่นแหละปิด เราก็ปิดนะคะบั้นปลายชีวิตขอฟังธรรมะค่ะที่กิฟเปิดน่ะขอฟังอีกหน่อยว่ะเห็นไหม ซึมซับนะคะนี่คือความกตัญญูที่ลูกจะต้องทำดังนั้นเราก็มั่นใจว่าเราเป็นคนกตัญญูรู้คุณเต็มที่นะนี่คือสิ่งที่มั่นใจแล้วเราก็ทำได้แล้วเราก็ฝึกแล้วเราก็ไม่ใช่กตัญญูแต่กับพ่อกับแม่นะ กับผู้คนรอบข้างรวมทั้งพี่น้องในโรงเรียนของหนูด้วยเราก็กตัญญูรู้คุณนะคะเพราะพี่น้องก็คือเติมปัญญาให้กับกิฟ กิฟเรียนจากพี่น้องทั้งนั้นแหละดังนั้นเนี่ยก็ทุกคนเติมปัญญาให้เราเราจึงต้องกตัญญูรู้คุณนะคะนะต้องมาทำโรงเรียนของหนูเพื่อตอบแทนบุญคุณทั้งนั้นแหละกับผู้คนรอบข้างเราก็ต้องกตัญญูรู้คุณ เราจึงไม่ไปทะเลาะกับใครแต่เรามีแต่จะช่วยนะนี่คือความกตัญญูรู้คุณ พอคุณฝึกกตัญญูรู้คุณพ่อกับแม่ได้ด้วยปัญญาที่แท้จริงคุณจะกตัญญูรู้คุณกับคนรอบข้างได้ด้วยนะคะมันจะค่อยๆไปแต่เริ่มต้นที่พ่อแม่เข้าใจไหมทุกคนทำต่อไปเถอะ ฝึกนะคะ
ก็เนี่ยเนาะที่ เราน่ะลดกิเลสได้มันจึงเป็นคุณประโยชน์มากนะคะต่อตัวเราละก่อนอื่นเลย แล้วคนรอบข้างเราก็จะได้อานิสงส์นี้อะค่ะแล้วการพัฒนามันก็จะเจริญไปด้วยกัน จิตวิญญาณเราก็จะสูงขึ้นแล้วก็ คนรอบข้างเราเขาก็ได้อานิสงส์ได้ซึมซับตรงเนี้ยไปด้วยอะค่ะมันจึง เป็นการตอบแทนบุญคุณศาสนาเนาะว่าเราได้มาเรียนรู้ทิศทางนี้แล้วเราลดกิเลสของเราลงไปได้ ที่ครอบครัวที่บ้านออนก็เหมือนกันนะเมื่อก่อนนี่ออนก็มีเถียงพ่อแม่เหมือนกันนะคะอาจจะเอ๋เออแต่ทุกวันนี้มันลดอัตราตรงนั้นมันยอมอะค่ะตั้งแต่มาฝึกยอมทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นมันก็เป็นไปตามธรรมนะคะให้ภาคเพียรต่อไปค่ะออนก็ภาคเพียรเหมือนกันนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณรู้สาธุค่ะภาคเพียรต่อไปค่ะ